ขอให้บ้านไฟดับ แม่ ไฟดับ
และนี่คือเวลาที่คุณจะไปโรงเรียน โอ้ยโดดข้ามแรกเลยไหมเนี่ย และนี่คือเวลาที่โรงเรียนเลิก เฟซบุ๊กหลอกกูอยู่ที่บ้าน
แกอย่ามาโกหกเลยฉันแหละเทลตัวจริงฉันแหละเทลแกมันไม่ใช่เทลตัวจริงโอ้โหชื่อแหละเทลตัวจริงเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย เฮ้ยพวกแกจะทำอะไร แกบอกกลัวเหรอยังโดนนี่สัก เฮ้ยมีแต่โอ้ยกูเจ็บชิบหายเลยโอ้ โอ้ดูนั่นสิสองร้อยผู้ติดตามแล้วเย่ขอบคุณครับ เย่ขอบคุณมากๆเลยนะครับว้าว
เอาว่าไง เอาหวัดดีเพื่อน โอ้พระเจ้าเธอโอเคไหมเพื่อน ให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า เพื่อน ไม่เคอร์ติสอย่าเพิ่งตายนะ ฉันรักเธอ นายคือเพื่อนแท้
เมื่อญาติพาหลานมาเที่ยวที่บ้าน แล้วบอกว่าให้น้องเล่นของเล่นหน่อยความรู้สึกของผม
เฮ้ยของเล่นน่าเล่นจังเลยอะ
นี่เจ้าเด็กน้อย
อะไรเลยครับนะ
ฟังนะเอาไว้นะ
ครับผม
ถ้ามึงทำพังแม้แต่ชิ้นเดียวก็ปั้นแขนแขนนี้จะลอยไปหามึง
ฉันเอานี่มือไปแง่พัดลมเออ
nine one one. Hello, I think my friend just died. Okay, I understand. First things first, make sure he's dead, okay? Okay, I got it. Okay, now what?
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้ นี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกแมว
นี่ครับสัตว์เลี้ยงผมเองนะครับนี่ครับจับเล่นได้ครับ โอ้ก๊อปกูเลยครับก๊อปกู
นี่คน อันนั้นควาย อันนั้นควายเผือก โอ้ยไอ้หน้า
เลิกกันเลยไหมอะ
เอ้า
ไปแต่งงานกับเกมเลย
เป็นไรเนี่ย
ไม่ต้องมาสนใจกู
ไม่เลิก กูยังไม่ว่างเลิก
ทำไม
ก็กูเล่นเกมอยู่ไง
เรามีแครอทนะ ขอเลือกผักกาดหน่อยที่สัตว์กูขายแค่รถ
เมื่อคุณเล่นเกมผีแล้วคุณเจอสิ่งนี้ Pick up a shotgun คืออะไร โอ้โห I have a ลูกซองแล้วหลังจากนั้นเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงโอ้โหเต็มหน้าเฮ้ยมันมาแล้วนี่ไงเฮ้ก็มาดิก็มาดิเฮ้ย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 กูไปแล้วกูไปอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ไงเต็มหน้าไปดิมึงอะ หลังจากนั้นคุณก็ไม่กลัวผีอีกเลย เอ้ยเพื่อนกูพาหมามาเดินเล่นน่ะมึงพาอะไรมาเดินเล่นวะกูพางูมาเดินเล่นเพื่อน
ที่ร้านเขาจะไปซื้อชานมเอาอะไรเปล่า เธอเขากำลังไปแล้วเอาอะไรไหม เธอเขาจะสั่งแล้วเอาอะไรปะเนี่ย ฮัลโหลจะกินอะไรไหมตอบ อืมชานมอร่อยมาก
ลาเต้เย็นแก้วหนึ่ง
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงไม่สั่ง
ไปสั่งให้ไหม
แล้วมึงหายไปไหนมา
เมื่อคุณบอกกับเพื่อนว่าคุณไม่กลัวผี แล้วเพื่อนมันให้เล่นเกมผีโชว์ ตัวอ้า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 อย่าตามกูอ้าว้าวโอ้ยหมดแล้วอ้าอ้า อ้ามันมาอีกแล้ว โอ้ยมันตามมาอ้าอ้าอ้านี่ขนาดไม่กลัวนะเนี่ยอย่างกี้ขนาดเนี้ยถ้ากลัวจะขนาดไหน
แม่งเอ้ยมาบินเลยตอนนี้เนี่ย ยังยังไม่หยุดอีก แม่งเอ้ย นี่
หลอดไฟที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องถอดทิ้ง แตกซะแหละเพื่อนขออันใหม่หน่อยดิเพื่อน
อันใหม่ละเออหลอดไฟเอออันนี้หรือเปล่าเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวครับผมไม่ใช่หลอดไฟเดี๋ยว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  ฮ่านี่
ทักทายแบบชาวญี่ปุ่นอ่ะอาริกาโตนะทักทายแบบชาวบราซิล What's up bro shake hand หนึ่งทีเมื่อการทักทายสองวัฒนธรรมมาเจอกัน What's up bro
เมื่อเราสวดมนต์แห่งองค์พระศาสดาจารย์ทรงศาสนา
Gold trigger. Gold digger.
เป็นแม่ที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปองตอนนี้อายุสองปีแปดเดือนพ่อกูชื่อหนึ่งบาทแม่ชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
โอ้นี่มันที่นั่งโปรดของฉันนี่นาโอ้โหโอ้โห ขอโทษนะครับ
อยากมีช่วงเวลาที่เลวร้ายเหรอ
มันเป็นวันที่โปร่งใสนะข้างนอกเนี่ยนกเปล่งเสียงเพลงดอก
ลือดงแบงจากมิกกี้เมา
โอ้โอ้พระเจ้าผมจมน้ำยินดีที่ได้พบและจมน้ำเขากำลังจะจมน้ำไม่ใช่ชื่อจมน้ำพระเจ้าหัว
เป็นแม่ที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปองตอนนี้อายุสองปีแปดเดือนพ่อกูชื่อหนึ่งบาทแม่ชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
คือว่าวันนี้น่ะฉันอยากจะกินครัวซอง ฉันเลยเดินไปที่ ร้านขาย ครัวซอง จากนั้นฉันก็ซื้อ ครัวซองและฉันก็เดินกลับบ้าน พร้อมกับครัวซอง จากนั้นฉันก็กิน เจ้าครัวซอง
Answer my question. You don't have to answer that. Answer my question. You don't have to answer that.
คนกำลังปวดขี้ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ อืม ขอเตรียมอาวุธก่อน อืม ได้ที่แล้ว ล็อกเป้าหมาย ปิดผนึก
มีคนอยากเห็นนายยิ้มด้วยแหละนมสด
อย่างนั้นเหรอ
ไหนยิ้มให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยสิ ยิ้มให้ดูเป็นมิตรหน่อยสิ เพิ่มความน่าเชื่อถือเข้าไปหน่อย แล้วก็เอาสองสิ่งนี้มารวมกัน โอเคช่างมัน
เกมถัดไป คุณกล้ายิงเพื่อนของคุณเพื่อแลกกับเงินหนึ่งล้านหรือไม่ นี่เป็นแค่แบบสอบถาม ยังไงเราจะแจ้งคุณให้ทราบอีกครั้ง
ยืมคอมหน่อยสิเพื่อน
ได้เลยเพื่อนรัก
เสียงอะไรอ่ะ
สงสัยคอมจะมีปัญหา เดี๋ยวให้ยืมมือถือแทน
พักบ้างในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า อยากให้รู้ไว้นะว่า ยังมีคนอย่างมันที่นอนเล่นในวันที่คุณทำงานหนักนอนทำตัวไร้สาระไปวันๆในขณะที่คุณกำลังเครียดจงเอาความแค้นนี้เป็นไฟในการใช้ชีวิตซะและทำให้ชีวิตของคุณดีจนคนอย่างมันรู้สึกสมเพชตัวเอง ดูดูมันยังมาทำหน้าทำตา
เป้าหมายของคุณคือ ผู้หญิงหมวกขาว จัดการ ดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นลูกสาวคนเดียวของผม เข้าใจไหม โหล
เอ้ยน้ำอะไรไร้สาระเฮ้ยน้ำในบัวรดน้ำกูให้อาหารดีๆและบ่อน้ำดีๆมึงไม่ชอบมึงชอบกินน้ำจากอะไรแปลกๆเนี่ยนะ
ไดโนเสาร์
ต้นไม้
ตาถั่วหรือไงวะ
ไปไหน
อ่ะเนี่ยไดโนเสาร์
ก็บอกว่าต้นไม้
โอ้ยไดโนเสาร์เนี่ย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 
อ๋อโอ้ย ไดโนเสาร์จริงด้วยว่ะ
โยกิผ้าเต็มตะกร้าแล้วนะ
ว่าไงนะ นายสั่งให้ฉันซักผ้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ที่ผ่านมาฉันก็เป็นคนซักตลอดอยู่ด้วยกันทำไมไม่ช่วยกันบ้าง
โยกิฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะ
ว้ายอนาจาร
เดี๋ยวไม่
เฮ้ยเพื่อนไปดิไปดิ
มึงก็ไปดิ
ไม่อยากไปอ่ะมึงไปดิ
โอ้ยกระจอก
เร็วเร็วดิ
กูเช็คให้อืมท่าทางจะปลอดภัยอ่ะเช็คอีกที อ่ะ
ปาไปไหน
ปลอดภัยละ
พี่ชายสองคนชื่ออะไรกันจ๊ะ
ชื่อหวาวุ่น
อะไรอ่ะ
ชื่อวุ่นวาย ชื่อหวาวุ่น ชื่อวุ่นวาย
โอเคนะหนูชื่อพ่อมึงตาย
เลยค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทค่ะเร็ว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 
เย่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 หมาไปแล้ว
เมื่อคุณกดชักโครกแล้วน้ำในโถขี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันควรจะดูดลงไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันสูงขึ้นวะเอาแล้วกูลางไม่ดีรีบหนีดีกว่า
You look like a total noob.
You look like Scooby-Doo.
กูจะฆ่ามึง กูไปทำอะไรให้ มึงแย่งน้ำแดงกู ต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยเหรอ กูจะฆ่ามึง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูไปซื้อคืนให้ โอ๊ย เอาไป หายกันนะ
แหมก็บอกแล้วว่ามันไม่ขมไม่ขมไก่แค่มะระขี้นกเนี่ยจัดไป อือหือ คำเดียวรู้เรื่อง